พอ
ตลกอยู่คนละฝั่ง
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำเพชรลำเพลินแล้วก็ผู้ที่กำลังรับชมรับฟังช่องของปามี่เพชรลำเพลิน Official ครับพี่น้อง กลับมาอีกแล้วครับผม กับอีกหนึ่งคลิป
ว่าเป็นหมูแล้วก็เป็น
นั่นก็คือ พ่อพรชัยกำลัง
หมูเก่า
พ่อพรชัยกำลัง จัดฉากของเด็กน้อยฮะ
คลิปรูดที่บอก
บอลวูด
มีอยู่บ่คลิปรูด
พ่อพรชัยกำลังจัดฉากเด็กหน่อยครับผมกำลังจัดฉากแต่ละฉากว่าผู้ใดสิอยู่ตำแหน่งใดยืนตรงใดคำว่าคำจาแปลมาจังใดนะครับผม
เท่ากับตอนนั้น
ควบคุมการแสดงโดยคุณพ่อพรชัยหรือว่าอาจารย์พรชัยสารบรรณครับผมพี่น้อง
สมมติว่าล่ำซ้อยจบปั๊บ ฟังพ่อเบาเด้อ ในลักษณะยืนปั๊บ ตัวที่หันมาใส่เล็กเลย เอิ้นเล็กเลยก็ได้ เอิ้นซื้อเล็กเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของบ้าน
เรื่องปัจจุบัน เด็กเลย
เฮ้ยเล็กเนี่ยไอ้ตัวฟังพ่อเบา เล็กหมูเฮาทั้งหลาย ฟาร์มนี่เป็นจังไดเนาะผู้สาวเฮา ไปเรียนอยู่กรุงเทพกรุงไทยหลายปีแล้ว คือได้ยินข่าวว่าเขาสิมาว่า เข้าว่าสิไปลัดเบิ่งสาวดาวแต่ได้เดือนหนึ่งว่าได้พอกันหลายปีแล้ว วันนี้คำบอกของโตสิสอดขึ้นบอมโหลดเด้อเอาบอมเลยเด้บอม
เราจะชื่อเล่นเลย
เข้าว่าตัวปรงใจซะเว้ยอันเรื่องสาวดาวเนี่ย เข้ามันเป็นเด็กวัด มันสมแต่หิวปินโตน้ำก้นหลวงพ่อน่ะล่ะ แล้วอีกแนวหนึ่งสาวดาวน่ะเป็นคนไฟสูง เขาว่าเขาลืมตัวแล้วล่ะ บ่ต้องไปหัวซ่าดอกไอ้ตัวว่ายังสิเลยอยู่ตามภาษาเขานี่ล่ะ นั่นสอดเลย เอากลับลงสิบอก
เขาก็สิบอกอีกแล้ว
เฮ้ยแม่ที่หลีนะเว้ย ให้เฮามันสมกับเป็นเด็กวันน่ะล่ะอย่าไปขึ้นน้ำพี่ดาวเลยบอกว่าพี่ดาวเลยเด้อ ก็งูอยู่แล้ว ว่าเขาหังก็มีแหละเขาไฟสูง โปปงใจซะบ่อม แนวใดเขากับบ่มาซาตัวดอกอีกจังหน่อยเขาก็สิได้รับปริญญาได้เป็นคู่เป็นนาย เป็นคู่เป็นหมอ แนวใดเขาก็บ่สนใจเขาดอก อาจสิโยนไปทั้งพี่ ไป สอดขึ้นได้บ่ เขาว่าคือเบียร์เว้านั่นล่ะรถ เขาว่าคือเบียร์เว้านั่นแหละเว้ย แนวใดเขาก็บ่สมเขาดอกแม่นตัวสิไปรัดแม่นเห็นเขาเขาก็บ่เว้าน้ำตัวดอก แม่นบ่ มันงานไง
แม่นบ่เฮ้ยก่อน
นั่นก็แม่
แม่นความโตละแม่นความโตนั่นล่ะว่าจะสิ
แค่นั้น
แม่นบ่นายไงโตคือเฮาบ่โตก็เว้าที่จะเคยตัดใจซะบ่
แค่นั้นแหละไม่ต้องไปย่าลูก
ครับตัดจังซั่นแนวใดก็
ก็ใส่ก็ยิ้มแม่
มือนี่ มือนี่ เฮาล้างบาตรล้างหยังแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาอยู่วัดนี่ล่ะบ่ต้องไปดอก ไปแต่จังซั่นเฮาไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไว้เดี๋ยวหลวงพ่อสิได้ เริ่มจะเริ่มต้นดู คำเว้า
ข้าวๆเลยดิลูก ไว้พิบปะนี่ ไว้พิบ
ลืมไม่ได้
จะบอกให้มันอยู่ในเรื่องมันต้องไป
พูดอะไรวะ
บอกอยู่นี่บอกนี่มักอีดาวชัดเจน
เออ อ้าวลำจบปั๊บ เว้า
โอ้ยจะเป็นมันมีขาดิ ดาวเอ้ยจะเป็นมึงมีขาดิ มึง
ขาแต่ในเรื่องนี้ล่ะ
มึงเอาอีหยังใช้บาท แต่กูถามมึงดู
ค่าตัวค่าบ้านค่ารถค่าไฟค่า
อีดาวปื้อปื้อ
ดาวหูอมแหม
เออ
อย่าตื่นเต้นแม่บอกธรรมชาติเลยลำจบปั๊บเฮ้ยเล็กเฮ้ย
โอ้ย
คิดหอดนี่นานแข่งกัน
บอกที่บอกกันธรรมดานี่ไหม
ถือสบายอยู่นี่คนเบิ่ง7,000คนลูกถือสบายคนอยู่นี่เต็มจริงคน7,000คน5 4 3 2 1เริ่ม
แอคชั่น
คือเทนไหนอีแหล่ทันทีเลย
ว่าไปบ่ต้อง
เบื้องหน้าเขา
บ่ต้องนั่น เคยวานทานอยู่ตัวคำเว้าอยู่
เออทำท่าจับไม่หลุดเขาแดงก็ถือไม่เยอะ
กูให้กำลังใจครับพี่น้อง
ปล่อยปวด
เอาปั่นว่าเจ้าของบ่เคยล้ำแถวไปบ่ต้องเดี๋ยวเบิ่งผู้ใดไม่ลูกเบิ่งแต่นี้คุณเจ้าของนั่นเอา5 4 3 2 action
ผู้น่ะผู้กำกับใหญ่
เขียน
เฮ้ยเล็กว่าไปเลยว่าชัดๆเล็ก
เฮ้ยเล็ก
คิดว่าผู้สาวอยู่ผู้สาว
ซุมือนี่เฮาหลดก็เป็นอันยวนกินก็ได้เฮาหลดจนหอดสาวดาวแห้งประมาณนี้ก็ได้
เออนั่น
คล้องว่าขึ้นหอดสาวดาว
มันมีหลายแผ่น
เลขก็จะเป็นข้องว่าเขาต้อง
บ่ให้ไอเบียร์ยับเข้ามาซะก่อนเขาสิส่งกันง่ายขึ้น
แค่คิดว่ามันเข้าในเรื่องได้ มันไม่ต้องเป๊ะ
ใจคิดว่าผู้สาว
ต้องพูดว่าวันนี้ห้องผมเป็นอัน นั่นดังลูก นี่สาวดาวนี่จะไป ตายแล้ว ก็ตอนนี้ วันนี้เข้ามากลับไปสาวดาวอยู่บ้าน
กลับมา
อันนี้เขาว่าสาวดาวเป็น
เอ
บอม
เพราะว่าโตตัดใจสำหรับจากสาวดาว อย่าไปอัน คิดหอด อย่าไปอัน
อย่าไปคือตัว
อย่าอ่านเอาไหม เอาไหมลูกอย่าอ่าน เอาไหมอย่าอ่าน เอาไหมลูกเอาไหมอย่าอ่านลูกอย่าอ่านอ่านอ่านเอาไหมลูกอย่าติดทางเอาไหมครับ
งานหยังหมดอยู่
เอาไหมลูกเอาไหม
ไม่เบิดเลย
เอาเริ่ม
ว่าเป็นหยังลูกเขาเริ่มไม่เบิดว่าเป็นหยังลูกเอาไหม
เฮ้ยเนี่ย หัวทั้งหลาย ตัวนั้นตัวนี้ เป็นหอนห้อนหัวใจ สาวดาว ที่เดียวมึงอย่าไปที่หลายปีหลายปีเดียวบริการบ่เฮือน เขาก็สิไปรับสาวดาวอยู่บ้าน
บอกว่าให้ได้ซ้ำนี่พ่อ ผู้สอนตอบเลย
เอาตอบเลย
ว่ามันจะ
เลยเลย
บอกไหมเขาว่าตัวตัดใจสภา สาวดาวหนึ่งเขาไปสูง ตัวตัดใจซะ
ประมาณก็คือเดี๋ยวละ
เขาว่ามึงขึ้นหรอล่ะ
พี่เบียร์ใส่เลยทีนี้เอากำลังเลยจำไม่ได้ แม่นละบอมนี่กันลูก
เป็นเด็กวัด
เออ
แม่นระบบ
เอาเรื่องนี้เอาเด็กวัดมาให้เบียร์เบ้าเพราะว่าเบียร์เอาเบ้า ตัดใจซะบอม
เฮ้ยตัดใจสมอง
ตัวต้องย้อนไอ้เบ้าเล็กกันเล็กว่าวังหันตัดใจซะบอม
เออ
เพราะว่ามันบ่คือดอกสาวดาวเขาเป็นคนไฟสูง
แค่นั้นแหละลูก
ทำนั่นละ เบียร์ฟาดเลย มันคือกันกับพ่วงไอ้หมอเล็กว่านั่นล่ะ
มันคือกลวม
โอ๊ย
มันแม่น
บอมมันคือหมอเล็กว่านั่นล่ะ
มันคือหมอเล็กเบ้านั่นล่ะ
สาวดาวเขาเป็นคนไฟสูง
สาวดาวเขาเป็นคนไฟสูง
แต่ว่าเฮานี่เป็นแค่เด็กวัด
แต่ว่าเขานี่เป็นแค่เด็กวัด
มันผสมก็ดอก
มันผสมเขาดอก
อีกจังน้อยเขาไปรับไปเรียนมาได้ไปปริญญาได้เป็นเจ้าเป็นนายโอ้ยเศร้าคือตอนเขาซักเฝ้าทำนี่
เจ้าน้อยเขาไปรับไปเรียนมา เขามีเขาใดบอกแต่ไปปริญญา เศร้าเศร้าเศร้าคิดต่อ
เขาก็ขึ้นนำไอเดียว่านั่นละ
น้ำน้ำ
ขึ้นน้ำขึ้นน้ำ
เขาก็คิดเขาก็คิดที่ทางไอเบียร์เบ้า
เขาก็คิด
คือจัง
จังไอเบียว่านั่นละสาวดาว
สาวดาว
เลยเนี่ยตรงนี้แหละมันได้เอาสาวดาวอย่าเอาสาวดาวนะลูก
สาวดาว
เออ
สาวว่าสาวดาวสาวดาว บ่สนใจเข้าดอก
เขาหน่ะผสมเพื่อนดอกเขาผสมเพื่อนดอก
เขาบ่สมเพิ่นดอก
เออแมนแมนเฮ้ยเขาว่าตัดใจสมองสำนันเลย
จำไม่ได้
ตั้งใจซะก่อนสาวบางเรื่องบ่อึดบ่อยาก
นั่นละ
แม่นบ่เอ็ดดี้แซกกี้
เขาเป็นไผเขาเป็นไผแบบ
แซกกี้จะปิงปิงแซกกี้ปิงปิงเอ็ดดี้จะอยู่กับพ่อพญาเมื่อกี้ที่บอกว่าเอ็ดดี้ก็ปิงปิง
ดีไปยังก็มีปาก
แม่นบ่แซกกี้ปิงปิง
พ่อยังไม่รู้เลย
พูดเนี่ย
ดาวมีแม่เบิ้ง
เอาลำเรื่องอย่าง
ดาวมีแม่เบิ้ง
บุญได้หาบาปได้หี
กี่วันดาวมีแม่เบิ้ง
ปริญญา
เอาพ่อหูกองไปเนี่ย
พ่อผมบอกนะไอ้แซก
มันบอกความหลังให้ความมือนี่นั่น
ไอ้ออกไอ้แซก
จับกุม
ไอ้แซกไอ้แซกกับไอ้ปิงยืนอยู่คนละทางเลยหาหมอกแซกเลย ล้วงไก่กวาดแล้วท่านอากาศ จุดกูว่ามันคือดอกกูว่าอยู่นี่โลดน่ะทางไหน
คืออยากได้บักแซกมาเล่นทีมนี่แท้นอคือสิไปตะเล่นใส่แซ่บดี
แซ่บเหนียวกัน
เอาซ้อมซี่เลยบัดนี้พอบอกมาว่านี่ปั๊บ
แซ่บเลยกัน ทีมไหน ทีมนี่บ่
แซ่บ
โอ้ยเลยบ่แซ่บต่อเคย บ่แซ่บบ่แซ่บ
ดูว่าไปหาล่างบาทหาล่าง
หาล่าง
บอกนี่มันจิการร่อนก็บอกกันแอดดี้แล้วนะ
ตัดบทเลยอีกจังหวะหลวงพ่อสิให้สูไปว่าอย่างนั้นอีดอกอีดาวเนี่ยมัน
ทางคนไหน อากระทางแล้ว
คือไอ้แซ่บกับปิงปิงพยายามเบิ่งมาช่วงไหนที่น้องคัดพอน้องไม่เบิดช่วงไหนที่น้องคัดเริ่มน้องสิฆ่านั่น
ตาทำไมนี่
เอาเลย ขึ้นมาเลยเด้อแซ่บเห็นบ่ คือขันเบิ่งน้องช่วงไหน
อ่ะครับพี่น้องนี่ก็เป็นตัวอย่างบางช่วงบางตอนครับกำลังติวเข้ม คำบอกคำจาต่อฉากต่อการแสดงกันครับผม เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมิสกรครับฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งให้ช่องปามี่เพชรลำเพลิน Official น้องกันละกันครับ สวัสดีครับ
ตัว ข้าว